เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN นะข้อนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัด 1.3 นะครับ ข้อที่ 3 นะ กราฟระหว่างความเร็วกับเวลาของการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นดังนี้ นะครับ ประเด็นคือความเร่งของวัตถุซึ่งหาได้จากความชันของกราฟมีค่าเท่าใด ให้หาความเร่งของข้อมูลชุดนี้จากกราฟ หาความเร่งจากกราฟหาไงโจทย์บอกมาแล้วว่าหาได้จากความชันงั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือความชันนะครับจากโจทย์ นะโจทย์บอกว่า ความเร่ง มันเท่ากับความชันถูกไหม ซึ่งความชันหาได้ไงครับความชันเนี่ย ความชันของกราฟ หาได้จากเอาผลต่างของ ตัวเลขจุด2จุดในแนวแกน y หารด้วยแนวแกน x ถูกไหม ทีนี้เราก็จัดการนะจุดเริ่มต้นที่จุดลง จุด2จุดลงบน เส้นกราฟก่อนครับแล้วก็เลือกจุดที่มันไกลๆหน่อยแล้วก็ ดูง่ายนะครับเลือกจุดให้มันกว้างหน่อยก็ได้เลือกจุดนี้สักเลือกเลขหนึ่ง นะครับ นะ เพราะว่าเลขจุดนี้มันจะตรงกับเลข6แล้วก็ตรงกับเลข8พอดีดูง่ายแล้วเลือกอีกจุดหนึ่งที่ดูง่ายก็คือจุดไหนครับ4ไหม นะ จุดนี้ครับ จากนั้นเราดูไปที่แกน y ครับ ว่า จุดนี้มันตรงกับเลขบนแกน y ที่เลขอะไรจุดแรกนะ จุดที่2มันตรงกับเลขบนแกน y ที่เลขอะไรปรากฏว่าจุดแรกมันตรงกับเลขบนแกน y ที่6จุดที่2เป็น4เราก็สามารถหาเดลต้า y ได้จากเอา6ตั้งลบ4ครับ นะจากนั้นเราก็ลองมาดูว่าเลขจุดแรกที่เราจุดไว้มันไปตรงกับแกน x ที่เลขอะไร นะตรงแกน x ที่เลข8ใช่ปะแล้วก็ไปตรงกับแกน y ที่เลข4อย่างกรณีถ้าเป็นแบบนี้ก็จะได้ว่าเดลต้า x ก็เท่ากับเอา8ลบ4นะครับ ถ้าเราเอาจุดแรกตั้ง นะครับลบจุดที่2เราก็ต้องจุดแรกตั้งลบจุดที่2ตลอดนะเอา8ลบ4อันนี้เอา6ลบ4นะงั้นความชันของเราก็ นะจาก เดลต้า x เฮ้ยต้องเดลต้า y ขึ้นก่อนเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใช่ไหมมันก็จะเท่ากับเดลต้า y คืออะไรก็คือ6ลบ4เดลต้า x ก็คือ8ลบ4เดลต้าก็คือผลต่างอ่ะ คิดเลขออกมาเป็น2ส่วน4นะ2ส่วน4ก็ประมาณเท่าไหร่2ส่วน4ตัดได้1ส่วน2ก็คือ 0.5 นั่นเอง นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ตอบได้ว่าความเร่งที่ได้จากความชัน นะ ตอบ ความเร่ง ที่ หา ได้จาก ความ ชัน คือ 0.5 เมตรต่อวินาที กำลังสองอันหน่วยความเร่ง นะครับ ถูกไหมคือวิธีการดูหน่วยนะ หน่วยของแกน y เนี่ยมันเป็นเมตรต่อวินาทีใช่ไหมหน่วยของแกนตั้งเป็นวินาทีหารกันก็เป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ เดี๋ยวเราโน้ตนิดนึงเดี๋ยว งงว่าคือเรายัง เรียน เรายังไม่ได้เรียนเรื่องความเร็วไงนะความเร็วความเร่งอย่างเงี้ย หน่วยเนี่ยมันคือ เดลต้า y เนี่ยหน่วยมันเป็นเมตรต่อวินาที ส่วนเดลต้า x เนี่ยหน่วยมันเป็นวินาทีใช่ไหมงั้นเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เนี่ยหน่วยมันก็จะเป็น เมตรต่อวินาทีแล้วก็หารด้วย วินาทีหารเศษส่วนซ้อนมันก็ได้เป็นเมตรต่อวินาที ต่อวินาทีด้านล่างเนี้ยเราก็เขียนเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองอันนี้เป็นที่มาของหน่วยตัวนี้ นะครับเห็นนะก็ จบนะในส่วนของข้อนี้